ข้อใดเป็นโมเลกุลโครงสร้างลิวอิสข้อใด ต่อที่ข้อที่สองค่ะ ข้อใดที่โมเลกุลที่เป็นโครงสร้างลิวอิสของเขาเนี่ยมีอะตอมกลางครบตามกฎออกเตตเอ้ยครบตามกฎออกเตตแสดงว่าครบเท่าไหร่คะครบแปดค่ะ แสดงว่าต้องมีอิเล็กตรอนล้อมรอบอะตอมกลางครบแปดแล้วก็ประกอบไปด้วยอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ทุกอะตอมค่ะ รวมกันจะมีจำนวนมากที่สุด อันดับแรกต้องเป็นไปตามกฎออกเตตก่อน อันดับที่สองคือมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวในทุกๆอะตอมรวมกันมากที่สุด เด็กๆก็ต้องไปดูทีละตัวค่ะ อย่างเช่นตัวแรกคือ เอส โอ สาม เนาะ เอส โอ สาม แสดงว่าแสดงว่าอยู่ตรงนี้อ่า O เป็นอะตอมที่ไปสร้างพันธะอยู่ทั้งหมดสามอะตอม แล้วก็ S เป็นอะตอมกลาง ดังนั้นเราโฟกัสที่อะตอมกลางคือ S ค่ะ ว่า S ของเราจะมีครบแปดไหม ถ้าไม่ครบแปดหรือเกินแปดใช้ไม่ได้นะคะ ใช้ไม่ได้นะคะ ธรรมดาซัลเฟอร์ของเราเนี่ยมันอยู่หมู่หกค่ะ ดังนั้นมีเวเลนซ์หกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบบนี้ แล้วไปแชร์อิเล็กตรอนกันกับออกซิเจนค่ะ ปึ๊บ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 หนูหนูหนูดูช่วยครูหน่อย เฮ้ย ตรงนี้ค่ะเขาแชร์กัน แชร์กัน แชร์กัน ของเดิมค่ะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เอามาอีก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง โอ้โห สิบสอง อิเล็กตรอนไม่เป็นไปตามกฎออกเตตดังนั้นข้อนี้ตอบไม่ได้ ต่อไปข้อที่สองค่ะ เอ เอส อาร์เซนิกค่ะ อาร์เซนิกแล้วก็ H ห้อยสาม อาร์เซนิกคืออาร์เซนิกคืออะตอมกลาง จากนั้นไฮโดรเจนสามอะตอมปุ๊บไฮโดรเจนสามอะตอมค่ะอาร์เซนิกอยู่หมู่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้าค่ะ ไปแชร์อิเล็กตรอนกับไฮโดรเจนค่ะปุ๊บไปดูค่ะ ของเดิมเขามีอยู่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แชร์มาอีกหก เจ็ด แล้วก็แปด โอเค ครบแปดจ้า อันนี้คือครบแปดอ่าดังนั้นข้อนี้น่าจะตอบได้ แล้วก็เขามีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว ตรงนี้คือทำอ่าตรงนี้คือแชร์อิเล็กตรอนไปแล้ว แชร์ไปแล้ว แชร์ไปแล้ว เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเพียงแค่หนึ่งคู่เท่านั้น โอเค เหลือค่ะ เหลือหนึ่งคู่อ่าอันนี้เหลือหนึ่งคู่ แต่อาจจะมีตัวที่เหลือมากกว่านี้ก็ได้ ดังนั้นเด็กๆไปดูตัวต่อไปค่ะ พี เอช สาม อ่ะ พี เอช สาม ค่ะ แสดงว่า P เป็นอะตอมกลางปุ๊บ P อะตอมกลางแล้วก็ฟลูออรีนค่ะ ฟลูออรีนอยู่ข้างนอกแบบนี้ แล้วก็ฟลูออรีนอ่า P P หมู่ห้าเหมือนเดิมถูกต้องปะ P หมู่ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แล้วก็สี่แล้วก็ห้าอันนี้เหลือแน่นอนค่ะหนึ่งคู่ค่ะ แล้วก็ไปแชร์ค่ะ ไปแชร์อีกหนึ่งค่ะ ตรงนี้หมดไปหมดไปอ่ะนับนับก่อน อันดับแรกนับว่าครบตามกฎออกเตตไหมของเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า เอามาอีก หก เจ็ด แปด โอเค ครบตามกฎออกเตตค่ะ มี แปด อิเล็กตรอนอ่ะตอบได้ แล้วไปดูอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวที่เหลือค่ะ ตรงนี้เหลือ หนึ่ง คู่นะ แล้วตรงเนี้ยฟลูออรีนมันเป็นหมู่ เจ็ด หมู่ เจ็ด ไปแล้ว หนึ่ง เหลือ หก ค่ะ หก แสดงว่า สาม คู่อ่าสามคู่ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ค่ะ ตรงนี้ก็ต้องเหลือ สาม คู่เช่นเดียวกัน เพราะว่าเป็นฟลูออรีนเหมือนกัน ตรงนี้ก็ต้อง สาม คู่เช่นเดียวกัน เพราะฟลูออรีนเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ตรงนี้ สาม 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 เป็น เก้า ค่ะ แล้วก็เป็น สิบ เป็นทั้งหมด สิบ คู่อ่าเหลือ สิบ คู่ อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวนั่นเองอ่ะตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปต่อที่ข้อที่ สี่ ค่ะ ตอนนี้คนที่นำโด่งคือ พี เอฟ สาม เนาะ ทั้งครบตามกฎออกเตตแล้วก็เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเยอะค่ะ ทีนี้ O ค่ะ O เป็นอะตอมกลางแล้วก็ฟลูออรีนค่ะ O อยู่หมู่ หก ค่ะ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ไปแชร์ค่ะ ไปแชร์ หนึ่ง ค่ะ นี่เหลือแน่นอนค่ะ นี่ตรงนี้แชร์กันแล้วค่ะ อ่า ไปดูครบ แปดไหมหมู่ หก เอามาอีก สอง ครบ แปด แน่นอน ฟลูออรีนล่ะ ฟลูออรีนก็เหลือ ก็เหลือ หก ค่ะ เหลือ สาม คู่ หนึ่ง สอง สาม คนนี้ก็ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ค่ะ ไปดูเหลือกี่คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด เหลือ แปด คู่ อ่า แปด คู่ แปด คู่อิเล็กตรอน ดังนั้นไม่สู้นะ ไม่สู้ ไม่สู้ พี เอฟ สาม ค่ะ ต่อไปค่ะ เอช เอ็น โอ สาม N เป็นอะตอมกลางแล้วก็ O อยู่ล้อมรอบ สาม แล้วก็ไฮโดรเจน หมู่ ห้า มี หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า ถูกต้องปะไป ห้าอ่าของเดิมมีอยู่ ห้า ไปแชร์อีก สมมุติแค่ สมมุติแค่แชร์อีก ห้า ก็เป็น สิบ แล้ว ดังนั้นไม่เป็นไปตามกฎออกเตตแน่นอน ข้อนี้ไม่เป็นไปตามกฎออกเตตดังนั้นตอบไม่ได้คำตอบของเราตอบข้อที่ สาม ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นไปตามกฎออกเตตแล้วก็เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวล้อมรอบทุกอะตอมมีค่ามากที่สุดตอบข้อ สาม ค่ะ ที่ สาม ค่ะไฮโดรเจนไดซัลไฟด์มีสูตรแบบนี้เลย เอช สอง เอช สอง ค่ะ แล้วเขาบอกว่าเป็นสารประกอบที่มีพันธะไดซัลไฟด์ด้วย ซึ่งเป็นพันธะที่เกิดระหว่างอะตอมของซัลเฟอร์ด้วยกัน ซึ่งเป็นพันธะเดี่ยวแบบนี้อ่าพันธะเดี่ยวแบบนี้นะ แล้วเขาบอกว่าลักษณะโมเลกุลเขาใกล้เคียงกันเลยกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อ่า เอช สอง โอ สอง เขาบอกว่าจงเปรียบเทียบสีระหว่างสองโมเลกุลนี้ข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง อันดับแรกเด็กๆต้องวาดภาพโมเลกุลเขาออกมาก่อนนะเนาะ เขียนเป็นโครงสร้างเขาออกมาก่อน อย่างเช่นข้อนี้ไฮโดรเจนไดซัลไฟด์ค่ะ ก็คือซัลเฟอร์เป็นอะตอมกลางอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วเกิดพันธะเดี่ยวแบบนี้ใช่ปะจากนั้นไฮโดรเจนเป็นอะตอมที่ล้อมรอบ ไฮโดรเจนก็สร้างพันธะเดี่ยวค่ะ มีการแชร์อิเล็กตรอนตรงนี้อ่าดังนั้นทีนี้เด็กๆก็ไปดูไฮอ่าซัลเฟอร์ของหนู ซัลเฟอร์ของหนูอยู่หมู่หก หมู่หกแชร์ไปแล้วสองถูกต้องปะดังนั้นเหลือสี่ค่ะ สี่ก็คือสองคู่ เหลืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวอยู่ทั้งหมดสองคู่ค่ะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันเหลือทั้งหมดสองคู่ค่ะ ทีนี้มาดูอีกตัวหนึ่งคือ ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ค่ะ ก็คือออกซิเจนเป็นอะตอมกลางเกิดพันธะเดี่ยวแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ไฮโดรเจนไฮโดรเจน ทีนี้ไฮออกซิเจนตรงนี้ก็อยู่หมู่หกเหมือนกันถูกต้องปะหมู่หกใช้ไปแล้วสองก็เหลือสี่ สี่ก็คือสองคู่ เด็กๆสังเกตสิ เอ๊ะเขาเหมือนกันเลยนะเนี่ยโครงสร้างเขาใกล้เคียงกันเลย แต่ตรงเนี้ยเขาเป็นพันธะเดี่ยวระหว่าง S กับ S ตรงนี้เป็นพันธะเดี่ยวระหว่าง O กับ O จากนั้นเอามาเปรียบเทียบค่ะ ข้อแรกที่จะใช้เปรียบเทียบคือความยาวพันธะ สภาพขั้วของโมเลกุล แล้วก็แรงแผ่กระจายลอนดอนอ่าจากตรงนี้เด็กๆคะเด็กๆดูตัวไหนก่อนดีครูเอจะชอบดูสภาพขั้วของโมเลกุล สภาพขั้วของโมเลกุลนั้นเวลาเราดูเราดูที่ delta อี เอ็น ค่ะปึ๊บ delta อี เอ็น คือผลต่าง อี เอ็น นั่นเอง ตอนนี้ธาตุที่สร้างพันธะกัน ตรงนี้คือ O กับ H ค่ะ ตรงนี้คือ S กับ H ค่ะอ่าทีนี้ delta อี เอ็น มันขึ้นอยู่กับค่า อี เอ็น ของธาตุ ซึ่งออกซิเจนเด็กๆจำได้ไหมสามธาตุที่มีค่า อี เอ็น สูงในตารางธาตุฝนค่ะ F O N นะเขามีค่า อี เอ็น สูง ดังนั้นออกซิเจนมันลบกับไฮโดรเจน แล้วก็ซัลเฟอร์มันลบกับไฮโดรเจน ออกซิเจนต้องมีค่า delta อี เอ็น ที่สูงกว่าแน่นอนอ่าดังนั้นฝั่งทางนี้ค่ะ delta อี เอ็น ของเขาจะสูง เมื่อสูงแสดงว่าสภาพขั้วของเราก็ต้องสูงตามไปด้วยอ่าค่า delta อี เอ็น สูงสภาพขั้วเราก็ต้องสูง ดังนั้นค่ะ โมเลกุลของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์จะมีสภาพขั้วของโมเลกุลที่สูงกว่าไฮโดรเจนไดซัลไฟด์นั่นเอง ดังนั้นข้อไหนที่ตอบว่า ข้อข้อไหนที่ตอบถูกบ้างเด็กๆก็ไปดูไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ของเราต้องสูงกว่าเห็นไหมตรงนี้เขาบอกว่าต่ำกว่านี่ เอส สอง เอส สอง ของเราต่ำกว่า เอส สอง โอ สอง ดังนั้นข้อที่เป็นไปได้คือข้อที่สี่แล้วก็ข้อที่ห้าตัด choice ได้แล้วสามข้อค่ะเหลือ choice ห้าสิบ ห้าสิบก็ต้องถูกแล้วแหละ <laughs> ต่อไปค่ะต่อไปค่ะเป็นแรงแผ่กระจายลอนดอนเด็กๆขามันจะเชื่อมกันแหละสองอันเนี้ยแรงแผ่กระจายลอนดอนแรงแผ่กระจายลอนดอนน่ะคือแรงที่อยู่ในโมเลกุลที่ไม่มีขั้วค่ะอ่าดังนั้นมันจะอยู่ในโมเลกุลที่มีขั้วเมื่อกี้เราบอกว่าเฮ้ยเจ้าเนี้ยสภาพขั้วมันสูงเนี่ยสภาพขั้วมันสูงถูกต้องป้าเนี่ยไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สภาพขั้วสูงแสดงว่ามันมีขั้วสูงถ้ามันมีขั้วสูงแสดงว่ามันต้องมีแรงที่ยึดเหนี่ยวระหว่างขั้วเขาเรียกว่าแรงระหว่างขั้วสูงสูงมากกว่าแรงลอนดอนเพราะอะไรแรงแผ่กระจายลอนดอนเนี่ยเขาอยู่ในโมเลกุลที่ไม่มีขั้วดังนั้นจากตรงนี้ค่ะปึ๊บครูเอโยงลงมาให้ว่าสภาพขั้วต่ำค่ะแสดงว่าสภาพขั้วต่ำนะเขาจะมีแรงแผ่กระจายลอนดอนครูเอย่อว่าแรงแผ่ค่ะ มีแรงแผ่กระจายลอนดอนสูงนั่นเองหรือเยอะนั่นเองอ่าเยอะก็คือมีความแข็งแรงนั่นเอง ซึ่งจากตรงนี้อันนี้บอกว่าแข็งกว่า อันนี้บอกว่าอ่อนกว่า เด็กๆก็ต้องไปดูเมื่อกี้ครูเอบอกแล้ว ตรงนี้เขามีขั้วน้อยกว่า ก็ต้องมีแรงแผ่กระจายลอนดอนมากกว่า ดังนั้นมันต้องแข็งกว่า เออ ดังนั้นได้คำตอบแล้วค่ะคำตอบของเราคือข้อที่เท่าไหร่คะ ข้อที่สี่ค่ะ หรือบางคนจะดูที่ความยาวพันธะก็ได้นะ ความยาวพันธะอ่าซัลเฟอร์อ่าพันธะเดี่ยวซัลเฟอร์กับซัลเฟอร์กับออกซิเจนกับออกซิเจน พันธะเดี่ยวระหว่างซัลเฟอร์เขาจะมีความยาวพันธะที่มากกว่า เด็กๆจะเห็นว่า เอ้ยเขาอยู่หมู่หกเท่ากันเขาเกิดพันธะเดี่ยวเท่ากันทำไมล่ะคะ เวลาเด็กๆดูนะ ความยาวพันธะถ้าเขาอยู่หมู่เดียวกัน ทุกอย่างเหลือเหมือนกันแล้วเกิดพันธะเดียวกัน ให้เด็กๆดูที่โปรตอนเนี่ย ถ้าโปรตอนเขาเยอะแสดงว่าความยาวของพันธะเขาก็จะสูงด้วยนั่นเอง โอเค ที่ห้าเขาบอกว่าเขาให้ธาตุสมมุติมาทั้งหมดห้าชนิดตามนี้เลย เขาบอกว่าข้อใดข้อใดเป็นไอออนที่มีวาเลนซ์อิเล็กตรอนอยู่ในระดับพลังงานหลักสูงสุด แตกต่างจากไอออนข้ออื่น ที่ตอนแรกอ่ะเขาให้มาเป็นอะไร เป็นอะตอม แล้วเขาถามหาไอออนถูกต้องป่ะดังนั้นเด็กๆก็ไปจัดเรียงอิเล็กตรอน เพื่อที่จะรู้ว่าเฮ้ยระดับพลังงานหลักสูงสุดของเขาอ่ะเป็นอย่างไร ซึ่งเด็กๆสังเกตจากตรงนี้เขาเป็นธาตุ transition ซะส่วนใหญ่เลยถูกต้องป่ะดังนั้น การจัดเรียงที่จะได้ผลก็คือการจัดเรียงแบบระดับพลังงานย่อยก่อนแล้วค่อยจัดแบบระดับพลังงานหลัก แล้วเราจะรู้ระดับพลังงานหลักสูงสุดของแต่ละตัวอ่ะอย่างเช่น A ค่ะ A หนูจัดได้เท่าไหร่คะยี่สิบห้าค่ะยี่สิบห้าหนูก็จัดไปเลย หนึ่ง เอส สอง ค่ะ สอง เอส สอง ค่ะ สอง พี หก ค่ะ ต่อไปเป็น สาม เอส สอง ค่ะ เป็น สาม พี หก ค่ะ ต่อไปเป็น สี่ เอส สอง ค่ะ ต่อไปเป็น สาม ดี ยี่สิบห้า ใช่ไหมที่ต้องการเป็น สาม ดี ห้า ค่ะ แล้วเขาบอกว่าเป็น A อะไรเนี่ย เป็น A สอง บวกค่ะ เป็น A สอง บวกแสดงว่าต้องมีการเสียอิเล็กตรอนไปสองตัว เสียอิเล็กตรอนเวลาเราเสียเราต้องเสียวงนอกสุดหรือระดับพลังงานสูงสุด ระดับพลังงานสูงสุดเราอยู่ดูที่เลขข้างหน้าได้เลยค่ะ เลขข้างหน้าสูงสุดตรงนี้คือเลขสี่ค่ะ ดังนั้นตรงระดับพลังงานที่สี่เรามีอิเล็กตรอนอยู่สองตัวพอดีเลย ดังนั้นเสียอิเล็กตรอนไปปุ๊บค่ะ แสดงว่าเราจะจัดแบบระดับพลังงานหลักได้ ระดับพลังงานหลักที่หนึ่งคือหนึ่งนำหน้ามีอิเล็กตรอนทั้งหมดสองตัวเขียนสองไว้ค่ะ ระดับพลังงานที่สองค่ะปุ๊บนี่มีสองตัวรวมกันค่ะสองกับหกรวมเป็นแปดเอาเลขชี้กำลังข้างบนมารวมกันนะคะ ระดับพลังงานที่สามค่ะหนูรวมกันค่ะ ได้เท่ากับตรงนี้เป็นอ่าสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้เท่ากับสิบสามแสดงว่าเขาอยู่ในระดับพลังงานหลักสูงสุดค่ะ หลักที่หลักที่เท่าไหร่คะหลักที่สามค่ะ ระดับพลังงานสูงสุดเขาคือระดับพลังงานหลักที่สามหรือ n เท่ากับสามค่ะ ต่อไป D D dog หนูก็ทำวิธีการเดียวกัน D dog ยี่สิบเก้าค่ะ ถ้า D dog ยี่สิบเก้า แสดงว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยค่อนข้างเหมือนกันเลยนะ ยี่สิบเก้า เพราะว่าตรงนี้เขาถึงตรงนี้คือ ยี่สิบห้า ถูกต้องปะถึงตรงนี้คือ ยี่สิบห้า หนูก็จัดไปเลย หนึ่ง เอส สอง เหมือนกันค่ะ สอง เอส สอง ค่ะ สอง พี หก ค่ะ สาม เอส สอง ค่ะ สาม พี หก ค่ะ สี่ เอส สอง ค่ะ แล้วก็ สาม ดี เก้า แบบนี้ใช่ปะแต่ไม่ถูกต้องนะ ยี่สิบเก้า เนี่ยเวลาจัดเรียงเขามีลักษณะพิเศษจัดเรียงเพื่อที่จะให้ครบออร์บิทัลนั่นเอง ดังนั้นตรงนี้เป็น สาม ดี เก้า เราจะช่วยให้เขากลายเป็น สาม ดี สิบ เพื่อให้เต็มเนาะจากตรงนี้ค่ะเอามา สิบ แสดงว่าเขาไปขอจากคนนี้มาคนนี้จาก สอง เหลือ หนึ่ง ค่ะ ทีนี้เขาเป็น สอง ดี อะไรจ๊ะ สอง ดี สอง ถูกต้องปะอ่า สอง ดี สอง บวกค่ะ สอง บวกแสดงว่าเสียอิเล็กตรอนไป สอง ตัว แสดงว่าเสียตรงนี้ไป หนึ่ง ค่ะอ่าเสียตรงนี้ไป หนึ่ง แล้วก็มาเสียอีกตรงนี้อีก หนึ่ง จาก สิบ ก็เลยเหลือ เก้า โอเค ทีนี้จัดเรียงแบบระดับพลังงานหลักสิหลักที่ หนึ่ง หนูมี สอง ค่ะ หลักที่ สอง รวมกันเป็น แปด เหมือนเดิมค่ะอ่าเป็น สอง แปด เนาะ สอง แปด หลักที่ สาม หนูเอามารวมกันค่ะ หลักที่ สาม ตรงนี้เป็นเท่าไหร่จ๊ะ เป็น แปด แปดบวกเก้า เป็น สิบเจ็ด นั่นเองอ่าดังนั้นเป็น สิบเจ็ด แสดงว่าอยู่ระดับพลังงาน n เท่ากับ สาม เหมือนกันค่ะอ่าระดับพลังงานหลักสูงสุดของเขานะ n เท่ากับ สาม แสดงว่ายังไม่แตกต่างกันเพราะว่าอยู่ระดับพลังงานสูงสุดที่ n เท่ากับ สาม เท่ากันเลย ต่อไปค่ะเอ่อ E ค่ะ E ก็เหมือนกันเด็กๆก็จัดเรียงอิเล็กตรอนซะ E หนูเป็น สามสิบ ใช่ปะดังนั้น E เป็น สามสิบ นี่ครูเอขอลากตรงนี้เลยนะ ทุกอย่างตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้เป็น สี่ เอส สอง ค่ะ แล้วตรงนี้เป็น สาม ดี เท่าไหร่จ๊ะ สาม ดี สิบ เนี่ย สามสิบ พอดีเลย แล้ว E ของเราเป็น สี่ บวกจ้ะ นี่ E สี่ บวก แสดงว่าเสียอิเล็กตรอนไปทั้งหมด สี่ อิเล็กตรอน ดังนั้นเสียนอกสุดก่อน คือเสียระดับพลังงานสูงสุดก่อน อ่ะ เสียไป สอง แล้ว คนนี้ยังไม่พอเหลืออีก สอง ดังนั้นจาก สิบ ก็เลยเหลือ แปด ค่ะ ดังนั้นหนูก็จัดเรียงอิเล็กตรอน ตรงระดับพลังงานที่ หนึ่ง หนูก็ได้ สอง เหมือนเดิม เพราะว่าเอาตรงนี้เนาะ นี่ ระดับพลังงานที่ สอง รวมกันก็ได้ แปด เหมือนเดิมค่ะ อ่า ได้ แปด เหมือนเดิมค่ะ ระดับพลังงานที่ สามล่ะคะ ตรงนี้มีเท่าไหร่ ตรงนี้มี แปด นะคะ แปด แล้วมาบวกกับอีก แปด เป็นเท่าไหร่จ๊ะ เป็น สิบหก จ้า อ่า สิบหก แสดงว่า n เท่ากับ สาม เหมือนกัน ระดับพลังงาน n เท่ากับ สาม เหมือนกันค่ะ ต่อไปไปดู G หน่อย G ของเรา สามสิบสาม ค่ะ อ่า G ของเรา สามสิบสาม ปุ๊บ เหมือนกันเลย สามสิบสาม ไปเลย นี่ ตรงนี้หนูก็จะเป็น สี่ เอส สอง ตรงนี้จะเป็น สาม ดี แปด แล้วก็อ๋อ สาม ดี สิบ ค่ะ อ่า เป็น สามสิบ แล้วนะ เป็น สามสิบ แล้วนะ ตรงนี้ ต่ออีกค่ะ เพราะว่ายังไม่ครบ สามสิบสาม ต่ออีกที่ สี่ พี เท่าไหร่จ๊ะ สี่ พี สาม นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เขาจ่ายอิเล็กตรอนไปกี่ตัว เสียไป ห้า ตัว เพราะเขาเป็นบวก ห้า เราก็ต้องเสียระดับพลังงานนอกสุดไปก่อน นี่ระดับพลังงานนอกสุดคือ สี่ ค่ะ สี่ ค่ะ ดังนั้นเสียไป ห้า พอดีเลยเห็นปะ สอง กับ สาม เป็น ห้า ดังนั้นหนูจัดเรียงอิเล็กตรอนได้ ได้ ได้ตรงนี้ระดับพลังงานที่ หนึ่ง ก็เหมือนเดิมเนาะ ได้ สอง เหมือนเดิมค่ะ ระดับพลังงานที่ สอง รวมกันได้ แปด เหมือนเดิมค่ะ ระดับพลังงานที่ สาม ตรงนี้มี แปด ค่ะ ตรงนี้มีอีกเท่าไหร่คะ มี สิบ รวมกันเป็น สิบแปด ยังอยู่ในระดับพลังงาน n เท่ากับ สาม เหมือนเดิม ข้อ J ค่ะ ข้อ J ตอนนี้เขามีเลขอะตอมเท่ากับ สามสิบห้า ใช่ปะ ปึ๊บครูเอเขียนตรงนี้เนาะ สามสิบห้า ค่ะ สามสิบห้า เด็กๆก็จัดเรียง สามสิบห้า ไปเลยเนาะมันก็คล้ายๆกับ สามสิบสาม แหละอ่าคล้ายๆกับ สามสิบสาม แหละปึ๊บนี่ครูเอจะมาถึงตรงนี้นะเป็น สี่ เอส สอง ค่ะแล้วก็ สาม ดี สิบ แล้วก็ สี่ พี อะไรจ้าต่อไป สี่ พี ห้า นั่นเองครบแล้ว สามสิบห้า แต่ตอนนี้ J มันเป็น สอง บวกแสดงว่า J เสียอิเล็กตรอนไปทั้งหมด สอง ตัวนั่นเองทีนี้เวลาเราเสียค่ะเราก็ต้องเสียระดับพลังงานนอกสุดก่อนตอนนี้มี สี่ เอส กับ สี่ พี ดังนั้นเราต้องเสียที่ สี่ พี ก่อน สี่ พี มี ห้า เหลือ สาม จ้าทีนี้เด็กๆก็ไปนับแล้วก็ทำให้เป็นระดับพลังงานแบบระดับพลังงานหลักค่ะระดับพลังงานหลักที่หนึ่งก็ต้องมีหนึ่งเหมือนเดิมค่ะมีเหมือนกันเนาะมีหนึ่งเหมือนเดิมเอ้ยมีสองค่ะมีสองอิเล็กตรอนเหมือนเดิมแล้วก็ระดับพลังงานที่สองค่ะหลักที่สองก็คือรวมกันได้เป็นแปดเหมือนเดิมค่ะระดับพลังงานหลักที่สามค่ะทีนี้หนูต้องมารวมกันนะระดับพลังงานหลักที่สามหนูมีตรงนี้แปดแล้วก็มีตรงนี้สิบเป็นสิบแปดจ้ะเฮ้ยแล้วเรามีต่อที่ระดับพลังงานที่สี่ด้วยค่ะนี่หนึ่งแล้วก็สองมีสองตัวแต่อิเล็กตรอนมีสองกับสามรวมเป็นห้านั่นเองดังนั้นหนูจะจัดเรียงอิเล็กตรอนได้สอง แปด สิบแปดแล้วก็ห้าเฮ้ยตรงนี้ระดับพลังงาน valence อิเล็กตรอนเขาอยู่ในระดับพลังงานสูงสุดคือ n เท่ากับสี่ค่ะไม่ใช่ n เท่ากับสามเหมือนเพื่อนแล้วนะดังนั้นข้อที่แตกต่างจากเพื่อนก็คือข้อห้าเด็กๆตอบข้อที่ห้าได้เลยที่หกค่ะเขาบอกว่าไอโซโทป Z นะสังเคราะห์ได้จากการยิงนิวเคลียสคนนี้แหละด้วยคนนี้อ่าดังสมการเลยนะจากนั้นเขาก็จะได้ไอโซโทปของ Z ออกมาแล้วก็นิวตรอนห้าอนุภาคนั่นเองทีนี้เขาบอกว่าเฮ้ยไอโซโทปของธาตุ Z นะมันยังสามารถสามารถเกิดได้จากไอโซโทปของ X เขาแผ่รังสีออกมาไอโซโทปของ X แผ่รังสีออกมาเป็นรังสีแอลฟาสามอนุภาคแล้วก็จะได้ธาตุ Z ออกมาเช่นเดียวกันอ่าดังนั้นข้อนี้เขาไม่ได้ถามหาไอโซโทป Z นะเขาถามหาไอโซโทป X ว่าเป็นไปตามข้อใดได้มากที่สุดอันดับแรกเด็กๆต้องเริ่มต้นจากปฏิกิริยานี้ก่อนเพื่อที่จะรู้ว่า Z คืออะไรอ่าเพื่อที่จะรู้ว่า Z คืออะไรถึงจะรู้ว่า X คืออะไรเนาะอ่ะไปเริ่มต้นค่ะสำหรับปฏิกิริยานี้คือปฏิกิริยานิวเคลียร์เวลาเด็กๆดุลเด็กๆต้องดุลทั้งเลขมวลแล้วก็เลขอะตอมเลขข้างบนกับเลขข้างล่างของเด็กๆต้องมีค่าเท่ากันเนาะเด็กๆดูฝั่งทางนี้เอาเลขมวลก่อนนะข้างบนค่ะสองสี่แปดบวกกับยี่สิบสามรวมกันจะได้สองเจ็ดหนึ่งนั่นเองอ่ะฝั่งนี้รวมได้สองเจ็ดหนึ่งค่ะฝั่งนี้ค่ะมีแล้วหนึ่งคูณห้าอะตอมอ่าคูณห้าโมลหรือห้าอนุภาคข้างหน้าด้วยนะคะหนึ่งคูณห้าได้ห้ามีแล้วห้าค่ะห้าลบจากสองเจ็ดหนึ่งก็จะได้สองหกหกดังนั้นเลขมวลของ Z ได้เท่ากับสองหกหกนั่นเองจ้าต่อไปค่ะฝั่งเลขข้างล่างบ้างตรงนี้คือเท่าไหร่คะเก้าสิบหกค่ะตรงนี้คือสิบเอ็ดรวมกันเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดอ่ารวมกันเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดค่ะแล้วทีนี้มาดูฝั่งนี้ฝั่งนี้เป็นศูนย์ ศูนย์คูณห้าก็ได้ศูนย์ค่ะแสดงว่าเลขอะตอมเขาก็มีค่าเท่ากับหนึ่ หนึ่งร้อยเจ็ดอ่าได้ธาตุ Z แล้วเรียบร้อย ได้ไอโซโทปของ Z แล้วไปต่อไปต่อ ทีนี้เขาบอกว่า Z เนี่ยเขายังสามารถสังเคราะห์ได้มาจากไอโซโทป X เนาะเขาบอกว่า X เนี่ยแผ่อนุภาคเป็นรังสีแอลฟารังสีแอลฟาเด็กๆจำได้อยู่ใช่ไหมรังสีแอลฟาคือ เอส อี สี่ สอง จ้ะได้ทั้งหมด สาม อนุภาคด้วย แล้วก็มันที่สำคัญคือมันได้ธาตุ Z ด้วยนั่นเอง มีเลขมวลเท่าไหร่นะเมื่อกี้ สองหกหก ค่ะ แล้วก็เลขอะตอมข้างล่างคือ หนึ่งร้อยเจ็ด ค่ะ จากนั้นเอ้ยถ้าเรารู้แบบนี้เราก็ดุลสมการเหมือนเดิมค่ะด้านดังนั้นฝั่งด้านนี้เลขบนก็ต้องเท่ากันเลขล่างก็ต้องเท่ากัน ไปดูเลขข้างล่างก่อนเลขข้างล่างตรงนี้คือหนึ่งร้อยเจ็ดค่ะ ตรงนี้คือหนึ่งร้อยเจ็ดแล้วตรงนี้คือสอง สองคูณสามด้วยดังนั้นตรงนี้เป็นหกค่ะหกบวกกับหนึ่งร้อยเจ็ดดังนั้นเป็นหนึ่งหนึ่งสามนั่นเองดังนั้นมีแค่ข้อเดียวแล้วตอบข้อที่ห้าไปดูซิว่าข้างบนเราจะถูกต้องด้วยไหมสองหกหกค่ะสองหกหก สี่ สามเป็นสิบสองค่ะสิบสองบวกกับสองหกหกเป็นสองเจ็ดแปดนั่นเองดังนั้นสองเจ็ดแปดตรงเลยดังนั้นตอบข้อที่ห้าเรียบร้อยแล้วจ้า